เช้าของวันที่ เก้า ธันวาคม ผมตื่นขึ้นมาก็พบกับภาพที่สวยงามที่เมืองหงสาวดีครับ พระอาทิตย์ขึ้นที่กลางเมืองหงสาวดี อันนั้นเจดีย์ที่เห็นสูงเด่นเป็นสง่านั่นก็คือเจดีย์ชเวมอดอ จากชเวมอดอจะขับรถไปเมืองแปรครับ แล้วก็เห็นเกวียนเยอะแยะมากมาย ข้างทางก็เลยต้องหยุดจอดถ่ายเกวียนสักหน่อยครับผมเนี่ยก็ชอบเกวียนเป็นชีวิตจิตใจ เพราะว่าในสมัยเด็กเนี่ยผมก็อยู่กับวัวกับเกวียนกับควายนี่แหละครับ เหมือนย้อนยุคทะลุกระจกออกไปประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วครับ อันนี้คือภาพที่เมืองแปรนะครับ เอาไว้รอดูคลิปเต็มเมื่อผมกลับถึงเมืองไทยแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่นี่เน็ตมันอ่อนแอมาก ภาพอย่างนี้เนี่ยผมเห็นคุ้นตาเมื่อตอนอายุ เจ็ดแปด ขวบครับ ตอนนี้ผม หกสิบหก แล้วครับ ที่พม่านะยังมีความอันซีนอีกมากมายครับ พรุ่งนี้จะไปดูพระแกะสลักที่หน้าผาริมเมืองแปรริมแม่น้ำอิรวดี
อ้าวลูก ลูกวัวเดินตามเนี่ย
ถนนบางประเทศเนี่ยเขาจะมีทางจักรยานให้ แต่ว่าถนนที่พม่าเนี่ยเขาจะมีทางวัวทางเกวียนไว้ให้นะครับ ข้างทาง มันเป็นภาพที่สวยงามหาดูได้ยากครับ
โอ้ เท่มากเลย Yeah.
ภาพนี้สวยมาก มอเตอร์ไซค์ เกวียน คนเดิน รถบรรทุก แล้วก็รถเก๋งใช้ถนนร่วมกันครับ อ้อ มีจักรยานด้วยครับ จักรยาน
โอ้ เท่มากเลย
จากที่นี่ไปอีกไม่ไกลก็จะถึงริมแม่น้ำอิรวดีหมู่บ้านเตนโบนะครับ จะเป็นท่าเรือที่จะพาไปชมหน้าผา
เอยาวดีสตรีท
ถ้ำพระแกะสลักโบราณ
เขียนไว้ นี่ตองบูตองบูวิเนสทงบู ทงบู ทงบูถามคุณพี่เขาบอกว่าหมู่บ้านอะไรทงบู อืม อากอกตอง เดี๋ยว โอ้ภูเขาโน้น
ทำหล่นไว้นะ
อะไร
เนี่ยยาหล่นเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกเขาเลยเก็บให้
อืม เนี่ยหน้าผาอยู่ตรงนั้นเองนั่งเรือไปไม่ไกลสิบนาทีจริงๆอ่ะ
อืม
ต้องไปปีนขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย โอ้วิวสวยมากหมอดูนี่ทางนี้โอ้มึ เนี่ยมันมีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
ภาพนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่หมู่บ้านตอนโบ ครับ พระอาทิตย์ขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำอิรวดี หมู่บ้านตอนโบเนี่ยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับหน้าผา AkaukTaung นะครับ หน้าผา AkaukTaung และบริเวณแม่น้ำอิรวดีเนี่ย ช่วงเดือนธันวาคมในน้ำก็ลดนะครับ ท่านผู้ชม ในแม่น้ำอิรวดีก็จะมีชายหาดเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวครับ แม่น้ำอิรวดีเนี่ยผ่าตอนกลางของประเทศพม่า เป็นแม่น้ำสายยาวที่สุด โอ้ชายหาดของเขานี่สวยมาก ท่านผมชอบมากเลยครับ นั่งเรือจากหมู่บ้านตอนโบเนี่ยจะไปหน้าผา AkaukTaung ซึ่งมันมีรูปแกะสลักมากมาย โดยชาวเรือเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพจิตรกรรมของฝีมือของชาวเรือ เป็นรูปพระพุทธรูปแกะสลักมากมาย แต่ว่า ในฝั่งของแม่น้ำอิรวดีก็จะมีเกาะอยู่นะครับ ก็เลยแวะที่เกาะนะครับ
ครับก็มาชมหาดทรายกันเนี่ยก็ได้เวลาแล้วโอ้โหมันเป็นหาดทรายที่สวยมาก นี่ถ้าไม่ได้มาหาดทรายเนี่ยเราไม่คุ้มเลยอ่ะโอ้โห โคตรคุ้มเลย
มาสามคน ตรงตรงเย้าตรงเย้าปะ
อ่ะ เออมันย้อนแสงหรือเปล่าเอ้า
ไม่ย้อนเห็นเรือด้วยมันสวยเห็นเรือ
อ่ะ อ่ะสวยตรงเห็นเรืออ่ะ โอเค นี่ อ่าสุดรอถ่ายให้อ่ะไปขึ้นเรือไปวัดอันนั้น what what the name of this uh, that monastery อากอกตองอ่ะ อากอกตอง monastery อ่ะ
เก้าสิบ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขับรถเรียบริมแม่น้ำอิรวดี จากเมืองแปรเนี่ยขึ้นไปพุกามครับท่านผู้ชม พุกามก็อยู่ริมแม่น้ำอิรวดีเช่นเดียวกัน AkaukTaung ก็อยู่ริมแม่น้ำอิรวดี อันนี้ก็ไปนั่งรับประทานอาหาร ชมวิวของแม่น้ำอิรวดีที่สวยงาม ที่หน้าผา AkaukTaung เนี่ยนะครับจะมีภาพแกะสลักเป็นพระพุทธรูปมากมาย ถือว่ามันเป็นสิ่งที่อันซีนมากนะครับ ยากที่จะไปเที่ยวชมเนี่ยครับเป็นภาพแกะสลักพระพุทธรูปโดยฝีมือของชาวเรือบนหน้าผา AkaukTaung นะครับ ก็เป็นหน้าผาหินทรายเรียงรายกันเนี่ยนะครับ ในหน้าผาที่ริมแม่น้ำอิรวดี ในแม่น้ำอิรวดีก็จะมีเรือสินค้า แม่น้ำอิรวดีเนี่ยจากอ่าวเบงกอลไปโน่นเลยครับ ขึ้นไปถึงพุกามมันดาเลย์นี่แหละครับ เช่าเรือจากหมู่บ้านตอนโบไปนะครับ เพื่อไปจะไปดูภาพแกะสลักที่หน้าผาแห่งนี้ครับ มหัศจรรย์มากสวยงาม
อืม นี่ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำอิรวดีแบบนี้เลย โอ้ยจับหมอหน่อย อ่ะโอเค อืม โอ้ this uh this cave ไอเดียหน้าผานี่เขาภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ หน้าผา cave
ไม่รู้นะ
บริเวณนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านระหว่างพม่าตอนบนกับพม่าตอนล่าง แล้วก็จะมีด่านเก็บภาษีเรืออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเวลาเรือมาเข้าคิวเพื่อจะจ่ายภาษีเนี่ยชาวเรือก็จะมีเวลาว่างก็จะขึ้นไปแกะสลักรูปพระพุทธรูปตามหน้าผานี่แหละครับ เมื่อมาจอดก็แกะค้างไว้เมื่อมาใหม่ก็มาแกะต่อนะครับ เนี่ยแกะกันจนสำเร็จเรียบร้อยเยอะแยะมากมายมีทั้งพระพุทธรูปนั่งพระพุทธรูปนอนครับ
โอ้ มันเป็นความยากลำบากในการที่จะขึ้นไปปีนป่ายแกะนะหมอ
นั่นน่ะสิ
เอออีตรงเขาจะต้องทำห้างร้านหรือเปล่านั่ง
เออน่าจะต้องทำห้างนะ
อืม เพราะหน้าผามันชันมากเลย มันแบบตั้งฉากเลยอ่ะ
ใช่
เออ แล้วคนที่ขึ้นไปแกะยอดตรงสูงสูงนั่นนะองค์องค์องค์สูงนั่นสุงามด้วยนั่นน่ะ องค์บนนั่นน่ะ งามมากเลยเนี่ย องค์เนี้ย โอ้ เนี่ยใหญ่ด้วยเนี่ย ช่างต้องแบบ คือช่างเป็นชาวเรือหมอไม่ใช่เป็นช่างฝีมือมาจากไหน
อืมก็งามนะ
งาม
มีหลายหลายยุคนะพระพุทธรูปนี่มีหลายยุค
อ่า ก็ ช่างก็ไม่ได้เรียนจากเพราะช่างไม่ได้เรียนจากศิลปากรอ่ะ ช่างช่างชาวเรือ
ဟိုကဟိုကြီးရဖုန်းကြောင်းကြီးရလို့
ရှိရလေပထမဘုန်းကြီးတော့မရှိတော့
ရအဲ့ဖုန်းကြောင်းတော့မလိုက်ဘူးနော်
အဘတက်မယ်တဲ့
ဒီကဒါလေးကိုတက်မယ်ခဏပဲအဲ့
ဘုန်းကြောင်းပြီးတာ
ဖုန်းကြောင်းပြီးရတယ်ပြန်ပြောလိုက်
โอ้สวย คุ้มค่ามากเลยอ่ะ คุ้มค่ากับการมามาก โอเค ตรงนี้คือจุดแบ่งเขตเขตเอยาวดี กับ เขตพระโคนะทางซ้ายมือนี่คือเขตเอยาวดีทางขวามือนี่คือเขตพระโค เนี่ยเป็นมีแม่น้ำเล็กๆมาแบ่งเขตไง แล้วก็หน้าผาเนี่ย เอ่อก็อยู่ทั้งสองเขตนั่นแหละ แต่ว่าอยู่เขตเอยาวดีเยอะกว่านะเขตเอยาวดีจะเยอะกว่าอันนี้เขตพระโคนะครับ
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้จะเป็นวัด
หนึ่งสองสามโอเค
จากหมู่บ้านตนบูเนี่ยนะครับ ก็จะนั่งเรือในวันพรุ่งนี้เพื่อจะไปชมหน้าผาพระแกะสลัก อายุเป็นหลายร้อยปีนะครับ บนหน้าผาริมแม่น้ำอิราวดี ใกล้ๆนี่แหละครับเขาบอกว่านั่งเรือไปประมาณสักสิบนาที คืนนี้ก็เลยจะนอนที่อย่าเรียกว่าโรงแรมเลยครับ เรียกว่าเกสต์เฮาส์ดีกว่า แต่ว่ามีอยู่ที่เดียวที่หมู่บ้านตอนบูนี่แหละครับ ก็ราคาถูกแล้วก็สะอาดสะอ้าน ไว้รอดูคลิปเต็มๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ